แค่ดามานั่งเฝ้า
บ่
กินข้าวแล้วมานอนเฝ้า กินต้มเป็ดเร็ว ต้มเป็ดบ่ ขี้ดื้อไง คักแน่ คักแน่เนาะ กินข้าวเนี่ยมานอนเฝ้าเลย หลับตามุยมุย พูดนะ ตลอดตลอดตลอดเอาสอตลอด อยากกินข้าวเลยอยากกินต้มเป็ดติเต กินต้มเป็ดกับแก้วติ หลาก็ไม่สูงอย่าคว่ำค่ะเบิ่ง นอนเป่าเลย ไงล่ะเป็นนุ่มหน่อยแล้ว
สุด
ต่ออีหยังมาลาต่ออีหยัง บ่ บ่เอ้ย กินข้าวบ่บ่ บ่เอ้ย ว่า ไม่ถ่ายกินข้าวนอนหลับเลย พูดนะพูดนะพูดนะ พูดนะ พูดนะนอนละวันนี้ หลับแล้ว ถ่าหลับแล้ว หลาหิวข้าวเตี๋ย เตี๋ย บ่หิวข้าวเตี๋ย เอ้ยมันไงเร็วคัก หกเดือน คนคักวันแน่ล่ะ